ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ปัจจุบันกระจกเทพหกวิถีขยายตัวครอบคลุมผืนฟ้าขณะที่เตาเทพท้าพิภพก็มีขนาดใหญ่เทียบเท่าขุนเขาหากเฉินเซี่ยงต้องการหลบหนีเขาจะต้องทิ้งสมบัติวิเศษไว้ที่นี่และทำการหนีไป ยิ่งไปกว่านั้นแล้วเขายังอยู่ระหว่างการสกัดกลั่นเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพและมันไม่สามารถล้มเลิกได้กลางคัน เมื่อเห็นกลุ่มศัตรูไล่ตามหวังชิงซวนอย่างบ้าคลั่งเฉินเซี่ยงจึงได้ปลดปล่อยอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงฉับพลันแพรไหมสีแดงสดก็ขยายตัวและแตกเส้นใยเป็นจำนวนนับไม่ถ้วน หลังจากที่อาภรณ์ศักดิ์กลั่นผสานกับร่างแม่แมลงภัยพิบัติก็ทำให้เส้นใยของมันมีความแข็งแกร่งทนทานเป็นอย่างมากยากที่ใครจะตัดผ่าหรือทำลายลงภายในเวลาสั้นๆเส้นใยจากอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงแผ่กระจายเป็นรูปแบบตาข่ายสวรรค์ก่อนจะเข้าห่อหุ้มกลุ่มศัตรูของหวังชิงซวน บัดนี้กระจกเทพหกวิถีได้ถ่ายเทพลังงานบางส่วนเข้าสู่อาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงเพื่อเสริมสร้างพลังในการห่อหุ้มกลุ่มศัตรูของหวังชิงซวน กลุ่มศัตรูของหวังชิงซวนเป็นสิ่งที่เรียกว่าอสุรกายกุ้ยหยวนซึ่งพวกมันค่อนข้างแข็งแกร่งยืนยันได้จากสภาพสะบักสะบอมของหวังชิงซวนในยามนี้ เดิมทีหวังชิงซวนต้องการจะสลัดหนีการไล่ล่าของอสุรกายกุ้ยหยวนแต่หลังจากเห็นพวกมันถูกยับยั้งด้วยสมบัติวิเศษของเฉินเซี่ยงเขาก็เกิดความลังเลใจอยู่ครู่ก่อนจะตัดสินใจย้อนกลับไปหาอสุรกายกุ้ยหยวนเหล่านั้น ไม่มีใครล่วงรู้ได้ว่าหวังชิงซวนใช้ทักษะอันใดแต่หลังจากที่เขาทะยานย้อนกลับก็ได้มีสายฟ้าสีทองสีขาวและสีดำฟาดประดังไปยังกลุ่มอสุรกายกุ้ยหยวนอย่างบ้าคลั่ง สายอสุนีบาตแห่งความชอบธรรมฝาดผาดอย่างไม่รู้จบเหล่าอสุรกายกุ้ยหยวนร้องระงมด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว เฉินเซี่ยงต้องรู้สึกประหลาดใจกับพลังโจมตีของหวังชิงซวนเขาไม่นึกเลยว่าบุคคลที่กำลังบาดเจ็บสาหัสจะสามารถปลดปล่อยพลังสายฟ้าอันน่าสะพรึงเช่นนี้ได้ สิ่งที่น่าตกตะลึงก็คือพลังสายฟ้านี้สามารถเล่นงานอสุรกายกุ้ยหยวนให้อยู่ในสภาพปางตายได้อย่างรวดเร็ว บัดนี้หน้าอกของหวังชิงซวนมีแสงเรืองสีครามและเมื่อเขาแค่นเสียงจึงมีดาบเวทสีครามปรากฏขึ้น ดาบเวทเล่มนั้นพุ่งแหวกอากาศด้วยความเร็วสูงมุ่งตรงไปยังตำแหน่งของอสุรกายกุ้ยหยวน ดาบเวทสีครามแกว่งตัวฟาดฟันอย่างรวดเร็วและบ้าคลั่งแลเห็นเป็นเงาแสงเสี้ยวเดือนว่าผ่านไปมาพริบตาสุรกายกุ้ยหยวนนับสิบก็ถูกแยกชิ้นส่วนกระจัดกระจาย มา หวังชิงซวนแค่นเสียงเรียกดาบเวทกลับคืนแต่เขาไม่ได้หยุดการโจมตีเพียงเท่านี้ หลังจากคว้ารับดาบเวทหวังชิงซวนก็นำดาบอัชโลมเลือดที่บาดแผลของตนก่อนจะทะยานสูงขึ้นไปด้านบน เขาใช้เลือดแทนน้ำหมึกและใช้ดาบเวทแทนพู่กันครั้นแล้วเขาก็กวัดแกว่งดาบเวทขีดเขียนมนตราผ่านห้วงมิติ ทันใดนั้นเศษซากชิ้นส่วนของอสุรกายกุ้ยหยวนก็ถูกควบคุมให้รวมกลุ่มก่อนจะมีเปลวเพลิงสีทองปะทุขึ้นและลุกโชน หวังชิงซวนยังคงร่ายคาถาของเขาต่อไปและมันทำให้เปลวเพลิงสีทองมีความรุนแรงมากขึ้นทุกขณะ หลังจากนั้นไม่นานอสุรกายกุ้ยหยวนก็กลายเป็นเถ้าธุลีก่อนที่เฉินเซี่ยงจะเรียกอภรศักดิ์วิหกเพลิงกลับคืน แม้จะมีพลังโจมตีที่รุนแรงแต่สิ่งที่น่าแปลกก็คืออาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงไม่ได้รับผลกระทบจากพลังโจมตีของหวังชิงซวนแม้เพียงเล็กน้อย ด้วยความอ่อนล้าประกอบกับอาการบาดเจ็บหวังชิงเซียนหันมองมายังเทพเซียนสรรสร้างกับเฉินเซี่ยงก่อนจะสลบลงโดยไม่ทันพูดอะไร เทพเซียนสรรสร้างเร่งทะยานเข้าไปรับตัวหวังชิงซวนมาดูอาการในทันที ชายคนนี้ทรงพลังจริงๆน้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวเสียงตื่น ที่เขาถูกเล่นงานหนักก็เป็นเพราะเสียเปรียบในเรื่องจำนวนเมื่ออสุรกายกุ้ยหยวนกระจายตัวจู่โจมจึงทำให้เขารับมือได้ยาก เฉินเซี่ยงพยักหน้า หลังจากเฉินเซี่ยงใช้อาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงจำกัดการเคลื่อนไหวของอสุรกายกุ้ยหยวนหวังชิงซวนก็สามารถดับสังหารพวกมันด้วยการโจมตีอันเด็ดขาด ยามนี้เทพเซียนสรรสร้างนำหวังชิงซวนมานอนพักฟื้นใกล้ๆกับเฉินเซี่ยง หวังชิงซวนเพียงเป็นลมหมดสติชั่วครู่และเพียงไม่นานเขาก็ได้สติตื่นขึ้น น้องชายเจ้ากำลังทำอะไรอยู่หรือ หวังชิงซวนเอ่ยถามพร้อมกับมองดูเตาเทพท้าพิภพขนาดขุนเขา ข้ากำลังสร้างเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะแห่งวัฏจักรท้าพิภพ หลังจากทำสำเร็จข้าจะใช้มันเปลี่ยนแปลงแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ของนภาศักดิ์สิทธิ์ให้กลายเป็นแหล่งกำเนิดอำนาจพลังของวัฏจักรท้าพิภพ เฉินเซี่ยงกล่าวโดยไม่คิดจะปิดบังใดๆหมายความว่าเจ้ากำลังจะปล้นแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ของนภาศักดิ์สิทธิ์ หวังชิงซวนขมวดคิ้วเขาส่ายหน้าและกล่าวว่าหากเจ้าพวกนั้นรู้เข้าพวกมันจะต้องเดือดดาลเป็นแน่ พวกมันส่งแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์จำนวนมากแทรกซึมวัฏจักรของข้าและก่อให้เกิดความวุ่นวายสับสนอย่างมากมาย ฉะนั้นข้าไม่สนหรอกว่าพวกมันจะเดือดดาลหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าว มีแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์นับแสนและนี่คือจำนวนที่ถูกปรับแต่ง แหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์รูปแบบเก่าล้วนมีอายุขัยเมื่ออายุขัยหมดลงมันจะกลับไปเกิดใหม่ที่มาตุภูมิของพวกมัน หวังชิงซวนกล่าวหลังจากแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์เกิดใหม่จะมีขุมกำลังหลายฝ่ายแย่งชิงกัน หมายความว่าแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ล้วนมีเจ้าของควบคุมใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยง ถูกต้อง หวังชิงซวนกล่าวดังนั้นข้าจึงพูดว่าการกระทำของเจ้าถือเป็นการปล้นชิงแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ของนภาศักดิ์สิทธิ์ ไม่เลวทีเดียวหากแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์มีเจ้าของที่ชัดเจนการจัดการกับพวกมันก็จะเป็นไปได้ง่ายมากข้าหวังว่าเจ้าของแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์จะออกตามหาข้า เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้กลัวเกรงเจ้าของแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ ดูเหมือนพวกมันจะปล่อยแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์เป็นกาฝากในวัฏจักรท้าพิภพภายในแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์มีสายสัมพันธ์วัฏจักรไม่รู้เลยว่าหลังจากบ่มเพาะอย่างสมบูรณ์แล้วสายสัมพันธ์วัฏจักรเหล่านั้นจะเป็นอย่างไร เทพเซียนสรรสร้างตั้งข้อสงสัย ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เชื่อว่ามันไม่ใช่สิ่งดีและสมควรเป็นแผนชั่วของเจ้าพวกนั้น หวังชิงซวนกล่าวในเมื่อเจ้าไม่หวาดกลัวพวกมัน เจ้าก็สามารถดำเนินการได้ตามใจชอบ แม้เจ้าจะไม่ได้แข็งแกร่งอย่างไรนักแต่สมบัติวิเศษที่เจ้าครอบครองไม่ใช่เล่นๆเลยจริงๆหวังชิงซวนตระหนักดีว่าหากไม่ได้การสนับสนุนจากอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงป่านนี้อสุรกายกุ้ยหยวนก็จะยัง ไม่ถูกจัดการลง นอกจากนี้เขายังคิดอีกว่าถ้าเขามีอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงเขาจะไม่ถูกอสุรกายกุ้ยหยวนเล่นงานจนบาดเจ็บหนักอย่างแน่นอน อาวุโสชิงซวนท่านได้เข้าสู่อาณาเขตดาราปีศาจแล้วหรือยัง เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ข้าเข้าไปแล้วปรมาจารย์กุ้ยหยวนอยู่ในนั้นจริงๆหวังชิงซวนถอนหายใจพลางกล่าวทันทีที่ข้าเหยียบย่างเข้าไปชายคนนั้นก็รับรู้การมาของข้าและส่งกลุ่มอสุรกายออกมาไล่ล่าข้า ความแข็งแกร่งของปรมาจารย์กุ้ยหยวนเป็นอย่างไรหรือ เฉินเซี่ยงถามอย่างใคร่รู้ ชายคนนั้นแข็งแกร่งมากปัจจุบันข้าไม่สามารถประมือกับมันได้ หวังชิงซวนถอนหายใจอีกครั้งเฮ้ออจริงๆแล้วในอดีตชายคนนั้นมีความแข็งแกร่งล้าหลังข้าด้วยซ้ำไป ปรมาจารย์กุ้ยหยวนสามารถออกมาจากอาณาเขตดาราปีศาจหรือไม่ เฉินเซี่ยงถามต่อ มันไม่สามารถออกมาได้ อาณาเขตดาราปีศาจถูกผนึกด้วยพลังแห่งวัฏจักรท้าพิภพปัจจุบันปรมาจารย์กุ้ยหยวนยังไม่ค้นพบวิธีทำลายผนึกประทับแต่ถึงกระนั้นข้าก็เชื่อว่ามันจะสามารถทำลายผนึกประทับได้ในอนาคต หวังชิงซวนกล่าวตราบใดที่มันปลดผนึกได้สำเร็จวัฏจักรแห่งนี้จักต้องเผชิญภัยคุกคามครั้งมหันต์ หัวเด็ดตีนขาดข้าก็จะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้น เฉินเซี่ยงกล่าวแล้วจึงแค่นสาปแช่งไปยังปรมาจารย์กุ้ยหยวนไอ้บัดซบปรมาจารย์กุ้ยหยวนเจ้าอย่าหวังว่าจะสร้างความปั่นป่วนในวัฏจักรท้าพิภพของข้าได้ ปัจจุบันเฉินเซี่ยงไม่เพียงเผชิญความกดดันจากปรมาจารย์กุ้ยหยวนเท่านั้นแต่ฝ่ายของขุนเขาหมื่นจักรวาลก็ยังสร้างความกดดันให้กับเขาอย่างหนักเช่นเดียวกัน หากว่าผนึกประทับอาณาเขตดาราปีศาจถูกปลดออกก็คาดว่าอสูรกุ้ยหยวนและอสุรกายกุ้ยหยวนจำนวนมากจะออกอาละวาดไปทั่วกลุ่มดาวต่างๆแห่งวัฏจักรท้าพิภพ ยิ่งไปกว่านั้นปรมาจารย์กุ้ยหยวนจะต้องเปลี่ยนกลุ่มดาวทั้งหมดในวัฏจักรท้าพิภพให้กลายเป็นอเวจีดาราอีเทียนโดยจะใช้บ่มเพาะอสูรกุ้ยหยวนและอสุรกายกุ้ยหยวนให้มีจำนวนมากขึ้น สำหรับกลุ่มดาวอันเป็นที่ตั้งวิหารทารบและวิหารร้อยบุปผาต่างก็เคยถูกคุกคามจากปรมาจารย์กุ้ยหยวนแต่โชคดีที่เฉินหยวนซินสามารถยับยั้งไว้ได้ทันจึงไม่ได้กลายเป็นอเวจีดาราอีเทียน อย่างไรก็ตามกลุ่มดาวทั้งสองยังคงถูกผนึกอยู่ในกลุ่มดาวเหล่านั้นขณะที่เฉินเซี่ยงไม่รู้ถึงสถานการณ์ภายใน ปัจจุบันผนึกกลุ่มดาวของอาณาเขตดาราปีศาจสมควรคลายตัวลงเล็กน้อยนี่คือสาเหตุที่ทำให้อสุรกายกุ้ยหยวนกลุ่มนี้ออกมาได้ เทพเซียนสรรสร้างกล่าว ผนึกกลุ่มดาวเริ่มคลายตัวแล้วจริงๆแต่มันยังไม่ใช่เงื่อนไขที่ปรมาจารย์กุ้ยหยวนจะออกมาได้ หวังชิงซวนพยักหน้าด้วยการที่มันมีความแข็งแกร่งมากเกินไป ก็ทำให้กฎพลังแห่งวัฏจักรท้าพิภพจำกัดการเข้าสู่วัฏจักรท้าพิภพ ดังนั้นมันจึงต้องเข้าสู่วัฏจักรท้าพิภพ โดยอาศัยช่องทางของอเวจีดาราอีเทียน ในกรณีนี้ก็ดูเหมือนว่าอสูรกุ้ยหยวนและอสุรกายกุ้ยหยวนก็ไม่สามารถเข้าสู่วัฏจักรท้าพิภพด้วยช่องทางมิติตามปกติใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงถาม สมควรเป็นเช่นนั้น สำหรับอสุรกายกุ้ยหยวนที่ไล่ล่าข้าก่อนหน้านี้ยังถือเป็นอสุรกายกุ้ยหยวนที่ค่อนข้างอ่อนแอและเมื่อพวกมันออกมาตามล่าข้าก็ทำให้ได้รับผลกระทบจากกฎพลังแห่งวัฏจักรท้าพิภพโดยสูญเสียความแข็งแกร่งไปบางส่วน หวังชิงซวนกล่าว ความแข็งแกร่งของพวกมันหายไปโดยตรงอย่างนั้นหรือ กฎพลังแห่งวัฏจักรท้าพิภพมีผลกระทบขนาดนั้นเชียวหรือ เฉินเซี่ยงถามอย่างประหลาดใจเขารู้ว่าวัฏจักรท้าพิภพมีข้อจำกัดแต่ก็ไม่คิดว่าจะสามารถลดทอนความแข็งแกร่งได้โดยตรง ใช่ไม่เช่นนั้นปรมาจารย์กุ้ยหยวนจะต้องปรากฏตัวนานแล้ว ต่อให้ปรมาจารย์กุ้ยหยวนจะมีความล้ำเลิศสักเพียงใดแต่มันก็ไม่สามารถรับมือกับกฎพลังแห่งวัฏจักรท้าพิภพได้ หวังชิงซวนกล่าวหากปรมาจารย์กุ้ยหยวนสูญเสียความแข็งแกร่งลงก็เท่ากับความว่าหลักฐานพลังของมันถดถอยและต้องใช้เวลานานในการฟื้นฟูความแข็งแกร่ง นอกจากปรมาจารย์กุ้ยหยวนแล้วก็ยังมีเทพเซียนผู้พิทักษ์แห่งวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลที่เป็นตัวอันตรายแต่ปัจจุบันเทพเซียนผู้พิทักษ์แห่งวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลยังไม่ได้เข้าสู่วัฏจักรท้าพิภพซึ่งแสดงให้เห็นมันอาจกังวลเกี่ยวกับกฎพลังที่เป็นข้อจำกัด ด้วยกฎพลังที่เป็นข้อจำกัดของวัฏจักรท้าพิภพพวกเราก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับตัวตนที่ทรงพลังมากเกินเกินไป เทพเซียนสรรสร้างกล่าว แต่มันจะไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไป หากวัฏจักรท้าพิภพยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องข้อจำกัดที่มีผลต่อตัวตนที่ทรงพลังก็จะมีผลกระทบน้อยลง หวังชิงซวนกล่าวกฎพลังข้อจำกัดจะเสื่อมคลายลงตามเงื่อนไขของมันและนี่เป็นเรื่องปกติของกฎพลังข้อจำกัดซึ่งถ้าหากวัฏจักรท้าพิภพมีการเจริญเติบโตที่รวดเร็วก็จะทำให้กฎพลังข้อจำกัดเสื่อมคลายลงอย่างรวดเร็ว เป็นความจริงที่ว่าวัฏจักรท้าพิภพมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วและนี่ไม่ใช่ข่าวดีสำหรับเฉินเซี่ยงและเทพเซียนสรรสร้าง อาวุโสชิงซวนขุมกำลังเซียนอมตะแห่งนภาศักดิ์สิทธิ์ของพวกท่านสมควรมีความแข็งแกร่งโดยรวมที่ดีใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามข้าเคยได้ยินว่าขุมกำลังเซียนอมตะของพวกท่านมีการต่อต้านกลุ่มคนที่โหดร้ายของนภาศักดิ์สิทธิ์ ข้าไม่รู้ความเป็นไปของพวกนั่นหรอกข้าถูกผนึกมาแต่ช้านานและปัจจุบันอาจไม่มีใครรู้จักข้าแล้ว หวังชิงซวนบังคับรอยยิ้มข้าจะพูดอย่างไรดีอือมมอันที่จริงข้าเป็นหนึ่งในสมาชิกเซียนอมตะที่ไม่ได้โดดเด่นอย่างไรนักและจากยุคอดีตจนถึงปัจจุบันก็ผ่านช่วงเวลามากว่าสิบล้านปีแล้วดังนั้นข้าไม่รู้หรอกว่าขุมกำลังเซียนอมตะในนภาศักดิ์สิทธิ์มีสถานการณ์เป็นอย่างไร ปรากฏว่าหวังชิงซวนถูกผนึกมานานกว่าสิบล้านปีหลังจากเทพเซียนสรรสร้างและเฉินเซี่ยงได้ยินเรื่องนี้ทั้งสองก็ตระหนักได้ว่าชื่อเสียงของหวังชิงซวนจะต้องเลือนหายไปตามกาลเวลาเว้นเสียแต่เขาจะเป็นบุคคลที่ทรงพลังจึงจะสามารถกู้ชื่อเสียงกลับคืนให้เป็นที่จดจำของสมาชิกคนอื่นๆได้ น้องชายเจ้าจัดการธุระของเจ้าต่อไปเถิด หวังชิงซวนกล่าวหากเจ้าประสบความสำเร็จข้าเชื่อว่าวัฏจักรท้าพิภพจะต้องถูกเพ่งเล็งมากขึ้นแต่เรื่องนี้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนักใจเพราะวัฏจักรที่พิเศษแบบนี้ล้วนถูกเพ่งเล็งอยู่ก่อนแล้ว อาวุโสชิงซวนดูเหมือนท่านกำลังคาดหวังให้ข้าประสบความสำเร็จท่านไม่กลัวที่จะขัดแย้งกับนภาศักดิ์สิทธิ์ใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม แน่นอนบอกตามตรงว่าข้ากำลังภาวนาให้เจ้าทำสำเร็จ หากเจ้าปล้นชิงแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ได้สำเร็จข้าก็จะได้เห็นปฏิกิริยาของสี่สวรรค์และบางทีข้าอาจจะสามารถบังคับให้สี่จักรพรรดิปรากฏตัวได้ หวังชิงซวนกล่าวแล้วจึงหัวเราะ ในอดีตพวกข้าเซียนตอมตะพยายามกดดันให้สี่จักรพรรดิดินภาศักดิ์สิทธิ์ปรากฏตัวแต่ก็ไม่เคยทำได้สำเร็จสักที จักรพรรดิดินภาศักดิ์สิทธิ์ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วหมายความว่าภาศักดิ์มีสามบรรพกาลและห้าจักรพรรดิอยู่จริงงั้นสินะ ใช่ในยุคหลังเหลือเพียงสี่จักรพรรดิและสามบรรพกาล หวังชิงซวนกล่าวปรมาจารย์กุ้ยหยวนมีแนวโน้มจะขึ้นเป็นจักรพรรดิที่ห้าเนื่องจากสามบรรพกาลไม่ต้องการให้นภาศักดิ์สิทธิ์ขาดจักรพรรดิที่ห้าเป็นเวลานานเกินไปซึ่งจักรพรรดิและบรรพกาลนภาศักดิ์ถือเป็นหลักฐานของนภาศักดิ์สิทธิ์ ปรากฏว่าปรมาจารย์กุ้ยหยวนกำลังต่อสู้เพื่อบัลลังก์จักรพรรดิดินภาศักดิ์สิทธิ์จริงๆเฉินเซี่ยงถอนหายใจเพราะมันตรงกับการคาดเดาของหญิงกวงก่อนหน้านี้ มีคนมากมายต้องการขึ้นเป็นจักรพรรดิที่ห้าและดูเหมือนวัฏจักรท้าพิภพจะเป็นตัวแปรสำคัญในการแย่งชิงบัลลังก์จักรพรรดิดินภาศักดิ์สิทธิ์ หวังชิงซวนกล่าว ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เทพเซียนสรรสร้างเอ่ยถาม เพราะวัฏจักรท้าพิภพมีศักยภาพไร้ขอบเขต วัฏจักรแห่งนี้แตกต่างกับวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลหรือวัฏจักรอื่นๆถึงแม้วัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลและวัฏจักรอื่นๆจะมีความยิ่งใหญ่กว่าวัฏจักรท้าพิภพแต่วัฏจักรเหล่านั้นล้วนมีรากฐานมาจากนภาศักดิ์สิทธิ์และถือเป็นส่วนหนึ่งของนภาศักดิ์สิทธิ์ หวังชิงซวนกล่าว ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของนภาศักดิ์สิทธิ์อีเทียนอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงถามอย่างประหลาดใจตะ แต่ข้ามักรู้สึกว่ายังมีวัฏจักรอื่นส่งพลังงานให้กับวัฏจักรท้าพิภพ อืมมวัฏจักรอื่นๆที่เจ้าพูดถึงสมควรเป็นวัฏจักรอี้เทียนทั้งหมดสำหรับสาเหตุที่เรียกว่าวัฏจักรอี้เทียนก็เป็นเพราะวัฏจักรเหล่านั้นมีความเกี่ยวข้องกับนภาศักดิ์สิทธิ์อี้เทียน หวังชิงซวนกล่าวด้วยรอยยิ้มผิวเผินวัฏจักรท้าพิภพอาจดูเหมือนวัฏจักรอี้เทียนเพราะมีแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์จำนวนมากแต่ทว่าวัฏจักรท้าพิภพยังคงเป็นอิสระ หวังชิงซวนกล่าวต่อไปว่าความรู้สึกของเจ้าไม่ได้ผิดไปเพราะสมควรมีวัฏจักรส่งมอบพลังงานให้กับวัฏจักรท้าพิภพจริงและส่วนใหญ่จะต้องเป็นวัฏจักรที่ต้องการหลุดพ้นจากการควบคุมของนภาศักดิ์สิทธิ์จึงคิดจะพึ่งพาวัฏจักรท้าพิภพ เฉินเซี่ยงต้องรู้สึกประหลาดใจไม่น้อยเพราะเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าวัฏจักรท้าพิภพของเขาจะมีความสำคัญต่อวัฏจักรอื่นๆเช่นนี้ เมื่อครุ่นคิดเกี่ยวกับความพิเศษของวัฏจักรท้าพิภพเฉินเซี่ยงก็คาดว่ามันสมควรเป็นเพราะเฉินหยวนซินสร้างห้วงมิติวัฏจักรชั้นที่สองจึงทำให้นภาศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนไม่สามารถแทรกซึมได้อย่างสมบูรณ์ ลักษณะของการถูกแทรกซึมอย่างสมบูรณ์ก็คือการมีแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ฝังตัวอยู่ในวังดวงจิตวัฏจักรยกตัวอย่างเช่นวังดวงจิตวัฏจักรของวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลที่มีเทพเจ้าหมื่นจักรวาลอยู่ร่วมกับบรรพกาลพลังรังสรรค์มาเป็นเวลาเนิ่นนาน วัฏจักรอี้เทียนเหล่านั้นล้วนอยู่ใต้อำนาจสี่จักรพรรดิ หากปรมาจารย์กุ้ยหยวนสามารถยึดครองวัฏจักรท้าพิภพได้สำเร็จมันจะอาศัยพลังของวัฏจักรท้าพิภพเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตนเองพร้อมกับสร้างขุมกำลังที่ทรงพลังขึ้นมาและเมื่อถึงเวลานั้นมันก็สมควรมีความแข็งแกร่งทัดเทียมจักรพรรดิดินภาศักดิ์สิทธิ์ หวังชิงซวนกล่าว เทพมารกุ้ยหยวนอสูรกุ้ยหยวนอสุรกายกุ้ยหยวนและอเวจีดาราทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสิ่งที่อยู่ใต้อำนาจของปรมาจารย์กุ้ยหยวน เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ในกรณีนี้ศัตรูของเจ้าจะไม่ได้มีแค่ปรมาจารย์กุ้ยหยวนแต่ยังรวมไปถึงวัฏจักรอี้เทียนทั้งหลายด้วย หวังชิงซวนกล่าว โดยไม่จำเป็นต้องสอบถามหวังชิงซวนก็สามารถรับรู้ได้ว่าเฉินเซี่ยงเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับวัฏจักรท้าพิภพอย่างลึกซึ้งเพราะว่าเขามีความตั้งใจที่จะปกป้องวัฏจักรท้าพิภพอย่างแน่วแน่ เข้าใจแล้ว เฉินเซี่ยงพยักหน้าเขาหันมองไปยังเตาเทพท้าพิภพและกล่าวว่าหากต้องการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับวัฏจักรท้าพิภพก็จำเป็นต้องมีแหล่งกำเนิดอำนาจพลังที่เป็นของวัฏจักรท้าพิภพ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ